ใครๆก็รักประเทศไทย
รักเมืองไทยค่ะ
รักเมืองไทยครับ
เกิดที่นี่ก็รักที่สุดเลยค่ะ
รักเมืองไทยนะครับ
รักเมืองไทยค่ะ
รักเมืองไทยครับ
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 รักประเทศไทยค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ เราจะให้ความหมายของคำว่ารักประเทศไทยไม่เหมือนกัน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คำว่ารักประเทศไทยของพวกเราจะมีความหมายเดียวกัน ถ้าคุณมีเสรีภาพที่จะเลือก ถ้าคุณปรารถนาสิทธิความเสมอภาค เปล่งเสียงของคุณให้ดังกว่าเสียงใดๆ
ประชาธิปไตยครับ
ประชาธิปไตยครับ
ประชาธิปไตยค่ะ
ประชาธิปไตยครับ
ประชาธิปไตยครับ
ประชาธิปไตยค่ะ
ให้หนึ่งเสียงของคุณทำหน้าที่ของประชาธิปไตยที่จะกำหนดอนาคตของประเทศ1สิทธิ์1เสียงประชาธิปไตยเท่าเทียมกัน การเลือกตั้งคือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปอย่างสันติ